สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูนะคะในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเราพบกันวันนี้นะคะระดับชั้นป หก ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูได้พานักเรียนปักแผ่นเฟรมกันใช่ไหมคะนักเรียนทำเสร็จแล้วหรือยังคะ ทำให้เสร็จนะคะแล้วก็ส่งด้วยนะคะ เขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่นะคะแต่ขอให้เป็นชื่อจริงนะคะไม่เขียนชื่อเล่นนะคะลูกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกค่ะแล้วก็นำมาส่งในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะแล้วก็รับเอกสารของเดือนกันยายนไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะนำมาส่งให้ครบทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ครูปูจะเฉลยแบบทดสอบกลางภาคนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเพราะเหตุใดเมื่อล้างคราบสกปรกของเครื่องเรือนหวายออกแล้วจึงต้องผึ่งแดดให้แห้งสนิทคำตอบก็คือเพราะต้องการป้องกันเชื้อราขึ้นที่เนื้อหวายนะคะส่วนข้อที่สองข้อใดเป็นการทำงานโดยใช้ทักษะการประเมินผลคำตอบก็คือใช้ผงเบกกิ้งโซดาเช็ดรอยเปื้อนบนเตาไมโครเวฟ แทนน้ำยาล้างจานที่ใช้ไม่ได้ผลแสดงว่าข้อนี้ใช้น้ำยาล้างจานทำความสะอาดไปแล้วใช่ไหมคะจึงรู้ว่าใช้ไม่ได้ผลจึงต้องใช้ผงเบกกิ้งโซดาเช็ดรอยเปื้อนอีกครั้งนะคะในส่วนของเตาไมโครเวฟค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ข้อที่สามเมื่อโซฟาที่บุด้วยผ้ามีขนแมวติดนักเรียนควรทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์ในข้อใดคำตอบก็คือข้อขอไข่ลูกกลิ้งชนิดมีกาวค่ะส่วนข้อที่สี่ ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่เช็ดเบาๆเป็นวิธีทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ใดนะคะคำตอบก็คือเครื่องเรือนหนังนะคะ ครูจะอธิบายว่าในส่วนของเครื่องเรือนหนังนั้นนะคะที่มีรอยเปื้อนสามารถขจัดออกให้สะอาดด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำสบู่อุ่นๆนะคะเช็ดได้หรือผ้าชุบน้ำสบู่ธรรมดาก็ได้ค่ะส่วนเครื่องเรือนไม้นั้นเมื่อถูกน้ำนะคะหรือความชื้นจะทำให้โป่งพองนะคะแล้วก็ผุพังได้ง่าย ส่วน เครื่องเรือนโลหะนะคะหากถูกน้ำหรือความชื้นจะทำให้เกิดสนิมนะคะ หรือถ้าเป็นเครื่องเรือนบุผ้านะคะ ถ้ามีความชื้นก็จะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ ในส่วนของคำอธิบายในข้อนี้นะคะ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้ามากที่สุด คำตอบก็คือ ปรับจอภาพโทรทัศน์ไม่ให้สว่างมากเกินไปค่ะ ส่วนข้อที่หก หากมีรอยไหม้บนอลูมิเนียมควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบก็คือ ต้มน้ำผสมเกลือให้เดือด ราดรอยไหม้จะหลุดไปเองค่ะ ข้อที่เจ็ด การกำหนดวิธีทำความสะอาดเครื่องเรือนไม้ให้สะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำมันชักเงา ถูรอยขีดข่วน เป็นการใช้ทักษะในข้อใด คำตอบก็คือ ทักษะการวางแผนค่ะ เพราะว่าเรากำหนดวิธีการก่อนนะคะ ส่วนข้อที่แปด ใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่ม เช็ดขณะยังอุ่น เป็นการทำความสะอาดสิ่งใดนะคะ คำตอบก็คือเตารีดนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า สิ่งใดใช้ในการทาเตารีดเพื่อเคลือบเตารีดทุกสองเดือน คำตอบที่ถูกต้องก็คือเทียนไขนะคะ ส่วนข้อที่สิบ การลอกเลียนแบบผลงานของเพื่อนแล้วบอกว่าตนเองเป็นคนคิดและทำขึ้นมา แสดงถึงการขาดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดนะคะ คำตอบก็คือ ซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ถ้าพบปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงานกับเพื่อนนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบก็คือ ปรึกษาเพื่อนในกลุ่มแล้วแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ ส่วนข้อสิบสอง ถ้าพบว่ามีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งไม่ช่วยทำงาน นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ชวนเพื่อนมาทำงานร่วมกัน ด้วยวาจาที่สุภาพด้วยนะคะ ข้อที่สิบสาม เครื่องเรือนโลหะควรระวังไม่ให้ถูกสิ่งใด คำตอบก็คือกรดหรือด่างค่ะ ส่วนข้อสิบสี่ เครื่องเรือนข้อใดมีวิธีการทำความสะอาดเหมือนกัน คำตอบก็คือ เครื่องเรือนโลหะ เครื่องเรือนบุผ้า เพราะว่าสองชนิดนี้ไม่ควรให้ถูกน้ำนะคะ ถ้าเครื่องเรือนโลหะถูกน้ำจะทำให้เกิดสนิม ส่วนเครื่องเรือนบุผ้า ถ้าถูกน้ำแล้วไม่แห้ง จะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ ข้อที่สิบห้า ถ้าเครื่องเรือนหวายมีคราบดินติดแน่น เช็ดด้วยผ้าแห้งไม่ออก นักเรียน จะทำอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือใช้ฝักบัวนะคะ ฉีดแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทค่ะ ถ้าไม่แห้งสนิทจะทำให้เนื้อหวายนั้นเกิดเชื้อรานะคะ ส่วนข้อที่สิบหก ถ้าต้องการป้องกันโรคเอ๋อให้น้องวัยเรียน ควรจัดอาหารในข้อใดให้รับประทานเป็นประจำ คำตอบก็คือ อาหารทะเลค่ะ ข้อที่สิบเจ็ด รายการอาหารในข้อใดเหมาะสมกับวัยของนักเรียนมากที่สุด คำตอบก็คือก๋วยเตี๋ยวราดหน้าค่ะ เพราะว่ามีทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ มีไขมันด้วยนะคะ ได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ค่ะ ส่วนข้อสิบแปด เพราะเหตุใดจึงไม่ควรจัดอาหารซ้ำกันทุกมื้อ ก็เพราะว่าจะทำให้ผู้รับประทานขาดสารอาหารบางอย่างนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบเก้า ถ้ารับประทานผลไม้ไม่ได้ทุกวันควรทำอย่างไร จึงจะได้รับสารอาหารประเภทวิตามินและใยอาหารค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รับประทานผักทดแทนนะคะ ส่วนข้อยี่สิบ ปลานึ่งซีอิ๊ว ข้าวสวย นมพร่องมันเนย มะละกอสุก เป็นอาหารที่เหมาะกับวัยใดมากที่สุด คำตอบก็คือ วัยผู้สูงอายุนะคะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด การประกอบอาหารตามขั้นตอนอย่างสงวนคุณค่าเป็นการใช้ทักษะในข้อใด คำตอบก็คือทักษะการปฏิบัติงานค่ะ ส่วนข้อยี่สิบสอง ในวัยผู้ใหญ่ควรลดอาหารจำพวกใด คำตอบก็คือแป้งแล้วก็ไขมันนะคะ ข้อที่ยี่สิบสาม ในวัยเรียนขาดอาหารประเภทใดทำให้เกิดโรคโลหิตจางและร่างกายแคระแกร็นนะคะ คำตอบก็คือโปรตีนค่ะ ส่วนข้อยี่สิบสี่ การปฏิบัติในข้อใดเป็นการใช้อุปกรณ์ตวงอาหารได้เหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือใช้ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงแก้ว ตวงกะทิค่ะ จึงจะถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า การตวงของเหลวสิ่งใดควรอ่านปริมาตรจากส่วนโค้งบน คำตอบก็คือน้ำมันค่ะ ส่วนข้อ ยี่สิบหก ข้อใดเป็นการใช้ทักษะการประเมินผล คำตอบก็คือเติมน้ำตาลลงไปในน้ำสับปะรด เพิ่มจากตำราเพื่อลดความเปรี้ยวค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด การชั่งและตวงเครื่องปรุงใส่ถ้วยเตรียมไว้ประกอบอาหารมีประโยชน์อย่างไร คำตอบก็คือเป็นการช่วยประหยัดเวลานั่นเองนะคะ ส่วนข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นการตกแต่งแก้วน้ำแตงโมให้น่ารับประทานมากที่สุดค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะคำตอบจะเป็นข้อขอไข่ค่ะ หั่นแตงโมเป็นชิ้นสามเหลี่ยม ติดเปลือกสีเขียวไม่บางหรือหนามากนะคะ เสียบไว้ปากแก้วค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า การตวงแป้งชนิดต่างๆ ควรทำอย่างไรก่อน คำตอบก็คือร่อนก่อนค่ะ ในการตวงแป้งนะคะ เราจะต้องร่อนแป้งก่อนทุกครั้งค่ะ ส่วนข้อ สามสิบ การเลือกซื้ออาหารสำหรับบุคคลในครอบครัว ข้อใดเหมาะสมที่สุดนะคะ เราจะต้องเลือกซื้ออาหารให้เหมาะสมกับวัยของผู้รับประทานนะคะ ครูได้เฉลยแบบทดสอบกลางภาคครบ สามสิบ ข้อแล้วนะคะ มีในหนังสือทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครไปเปิดหนังสือดูนะคะ ก็จะรู้เลยค่ะว่าแบบทดสอบนี้มีในหนังสือทั้งนั้นเลยนะคะ เราไปเรียนกันต่อเลยค่ะ ในหนังสือเล่มเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นหน่วยการเรียนต่อมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน่วยการเรียนนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของงานเกษตรค่ะ งานเกษตรที่เราจะเรียนกันก็จะมีเรื่อง การเลี้ยงปลาสวยงาม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงามค่ะ แล้วจะเป็นในส่วนของประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามค่ะ ตัวอย่างการเลี้ยงปลาสวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างค่ะ บางคนนะคะเลี้ยงปลาสวยงามเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินนะคะ เลี้ยงเป็นงานอดิเรก หรือไม่ก็เลี้ยงเพื่อจำหน่ายสร้างเป็นรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยนะคะ ปลาสวยงามนะคะ แต่ละชนิดนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ มีสีสันที่สวยงามที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็การขยายพันธุ์นะคะ การเจริญเติบโต การป้องกันโรคต่างๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของการเลี้ยงปลาสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาดูปลาสวยงามที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นปลาเงินค่ะ ตัวที่สองปลาทองค่ะ ส่วนมากเขาก็จะเลี้ยงคู่กันเลยนะคะ ปลาเงินปลาทองค่ะ ส่วนตัวที่สามปลาเทวดาค่ะ ตัวที่สี่ก็คือปลาหมอสีนะคะ แต่ว่าไม่สามารถรักษาคนไข้ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นปลากัดนั่นเองค่ะ ปลากัดก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์เลยนะคะ สีสันก็จะสวยงามค่ะ ส่วนตัวต่อมาค่ะก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะคะ พูดเพราะมากนะคะ ปลาคาร์ฟ <laughs> แล้วก็ต่อมาค่ะ ปลาสอดแดงค่ะ ปลาสอดแดงแล้วก็ปลาหางนกยูงนะคะ ปลาหางนกยูงนั้นจะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ปลาอโลวาน่าหรือปลามังกรนั่นเองค่ะ ปลามังกรนี้นะคะ จะมีราคาแพงนะคะ ยิ่งตัวโตก็จะยิ่งมีราคาแพงค่ะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ เราก็ควรเลือกที่สามารถดูปลาที่เลี้ยงได้ทุกมุมนะคะ แล้วก็จะดูสวยงามกลมกลืนเข้ากับสภาพพื้นที่ที่จัดวางด้วยนะคะ มีความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของปลาสวยงามด้วยค่ะ เราไปดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ สิ่งแรกก็จะเป็นในส่วนของโหลแก้วและถ้วยแก้วรูปทรงต่างๆนะคะ ก็จะนิยมใช้เลี้ยงปลาสวยงามบนโต๊ะทำงาน หลังตู้เย็น ตู้โชว์ ห้องรับแขกนะคะ หรือตามร้านในห้างสรรพสินค้าที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ แล้วก็ ถ้าเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ต้องใส่เครื่องปั๊มอากาศค่ะ เพราะว่าเนื้อที่จำกัดใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เราก็จะใช้การปลูกพืชน้ำนั่นเองค่ะ ในส่วนของปลาที่นิยมเลี้ยงในโหลขนาดเล็กนะคะ หรือถ้วยแก้วก็จะเป็นปลาขนาดเล็กด้วยค่ะ ก็จะมีพวกปลาหางนกยูง ปลากัด แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันเพื่อไม่ให้เศษอาหารบูดเน่านะคะ ตู้เลี้ยงปลานะคะ ก็จะมีทั้งชนิดที่เป็นกระจกแล้วก็พลาสติกนะคะ นิยมใช้เลี้ยงปลาแล้วก็นำไปประดับตกแต่งในส่วนของห้องต่างๆได้ด้วยนะคะ เช่นห้องรับแขก ห้องโถงนะคะ ขนาดของตู้กระจกหรือตู้เลี้ยงปลานั้นนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของพื้นที่ที่จะตั้งวางด้วยค่ะ แล้วก็ให้เหมาะสมกับจำนวนของปลาสวยงามที่จะเลี้ยงด้วยนะคะ ในส่วนของตู้กระจกหรือตู้เลี้ยงปลานั้นก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วก็มีอยู่หลายขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ มีจำหน่ายนะคะ ตามร้านขายปลาหรือร้านจำหน่ายปลาสวยงามนั่นเองค่ะเครื่องปั๊มอากาศนะคะ เป็นอุปกรณ์เพิ่มออกซิเจนในน้ำให้แก่ปลาสวยงามนะคะ ทำให้ปลานั้นรู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ ไม่อึดอัดมีสุขภาพดี เจริญเติบโตได้เป็นปกติค่ะ แล้วในส่วนของเครื่องปั๊มอากาศยังใช้คู่กับเครื่องกรองน้ำได้ด้วยนะคะ ทำให้น้ำในภาชนะที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงามนั้นสะอาดค่ะ แล้วก็การติดตั้งเครื่องปั๊มอากาศนะคะ ควรติดตั้งอยู่ใกล้ตู้ปลานะคะ จะช่วยให้ไม่เสียกำลังลมไปกับระยะทาง ติดตั้งตัวเครื่องสูงกว่าระดับน้ำในตู้ปลา เพื่อป้องกันน้ำทะลักนะคะ เข้าสู่สายลม ทำให้เครื่องหยุดทำงานนะคะ และติดตั้งในบริเวณที่มีฝุ่นน้อยนะคะ เพราะว่าฝุ่นนั้นจะอุดตันแผ่นกรองนะคะ ทำให้เครื่องปั๊มอากาศทำงานหนักค่ะ แล้วก็ชำรุดเสียหายได้ง่ายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้ครูปูได้สอนจบแล้วในส่วนของวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ วันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ นักเรียนนำแผ่นเฟรมนะคะ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชั้นด้วยนะ ห้องชั้นไหนห้องไหนนะคะ แล้วก็เขียนชื่อจริงนะ อย่าเขียนชื่อเล่นนะคะ แล้วก็นำมาส่งในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ พร้อมกับรับเอกสารใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ